สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำหมกปลานิลกันนะคะ เราก็ต้องนำปลานิลมาล้างน้ำเกลือทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ให้ดับคาวนะคะ เลือดปลานิลเขาจะคาวมากเลยนะคะ อันนี้เราก็ใส่เกลือไปแล้วนะคะหนึ่งห่อ แล้วก็ล้าง เดี๋ยวเราใส่อีกหนึ่งห่อนะคะ ล้างอีกนะคะ ล้างเขาให้หายคาวเลยนะคะ เวลาเราไปหมกก็จะไม่คาวนะคะ เราก็ล้างท้องล้างพุงให้เอี่ยมนะคะ ไม่งั้นมันคาวนะคะ จกล้างจกอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ ล้างน้ำเกลือแล้วเดี๋ยวเราต้องไปล้างน้ำเปล่าอีกสักสองสามน้ำนะคะ ก็ล้างเสร็จแล้วเราก็พักปลาไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างผักกันต่อเลยค่ะ ผักก็จะมีต้นหอมผักอีตู่หรือใบแมงลักนะคะ แล้วก็ผักชีลาวนะคะ เราทำเองเราก็ได้ล้างผักล้างอะไรเราก็ เวลาเรากินเราก็สบายใจนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ จากที่เราล้างผักล้างปลาล้างอะไรเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ปลานิลหนึ่งกิโลนะคะ ประมาณเจ็ดสิบบาท ให้เขาหั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้ก็ประมาณสองสามต้นนะคะ แล้วก็หอมหัวแดงสักสิบหัว แล้วก็พริกจินดาสักสิบ สิบกว่าเม็ดนะคะ โขลกให้เข้ากัน แล้วก็ มีไอ้ข่าสักสองสามชิ้นนะคะ ก็ผักที่เราล้างไว้ก็มาหั่นแล้วนะคะ ก็มีผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ใบนางรักนะคะ เราก็จะเอา เครื่องหมกมาปรุงรสก่อนนะคะ เราก็จะเติมผงชูรสสักนิดหนึ่ง ใครก็อย่างที่บอกนะคะ ใครชอบก็ ใส่ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าดีที่ปรุงสุกแล้วนะคะ ก็จะไม่คาวนะคะ พอต้มแล้วเรียบร้อย เราก็ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะค่ะ เติมน้ำปลานิดนึง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชิมอะไรให้ได้ที่นะคะ ชิมรสปรุงรสให้ได้ที่นะคะ เราก็ จะเอาปลาลงมาคลุกนะคะ เดี๋ยวเราคลุกเคล้าเข้าที่แล้วเราก็จะเอาน้ำล้างครกนะคะ มาใส่ให้พอ เป็นน้ำคลุกคลิกนะคะ ปลาเราเอาไปนึ่งก็จะได้ไม่ติดหม้อติด อะไรนะคะ น้ำเขาก็จะออกมา ความหวานของเนื้อปลาน้ำปลาออกมาก็จะนัวเข้าที่กันค่ะ พอเราคลุกเคล้าชิมรสปรุงรสได้ที่เราก็จะใส่ผักเลยนะคะ ก็จะมีต้นหอม ผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้ขอเป็นหมกในกระทะแล้วกันนะคะปลาร้าไทยจะได้เห็นนะคะ แล้วก็ผักที่เราใส่ไปคลุกเคล้ากับปลานะคะ ให้เข้ากันนะคะ ออกมาก็จะประมาณนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าไม่มีน้ำเดี๋ยวเราเอาไปหมกในกระทะแล้วน้ำเขาก็จะออกมาคลุกคลิกพอดีนะคะ รสชาติก็จะลงตัวอร่อยค่ะ อันนี้ใส่กระทะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราปิดฝาไว้สักประมาณยี่สิบนาทีนะคะ นี่ได้สักประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ น้ำเขาก็จะออกมาพอดีนะคะ คลุกคลิกคลุกคลิก ชิมรสชาติอะไรแล้วอร่อยได้ที่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ หมกปลานิลนะคะ พริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกกะเหรี่ยงเขาจะไม่เหม็นเขียวนะคะ เขาจะหอมนะคะ ก็ตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ถ้าเราใช้พริกแห้งมันก็จะเผ็ด จนแดงไปนะคะ ก็ อันนี้เขาก็จะสีนวลๆนะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ทักทายติชมได้นะคะ สวัสดีค่ะ